สวัสดีครับวันนี้นะครับ adpok ก็จะพามาแนะนำการจัดสเปคคอมนะครับที่ไว้สำหรับการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมๆกันการเปิดบอทนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดบอทคริปโตบอทเกม Ragnarok ต่าง ๆ นะครับหรือว่าเราจะไปตัดต่อวิดีโอที่ต้องการความรวดเร็วในการ render วิดีโอนะครับหรือว่าเราจะเอาไป live stream ความละเอียดสูงเนี่ยมันต้องจัดสเปคยังไง ต้องดูอะไรเป็นหลักเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ adpok ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนสำคัญ อันดับแรกเลยก็คือ CPU แล้วก็ RAM นะครับผมสองอย่างเนี้ยต้องไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู CPU ที่เราจัดสเปคกันวันนี้เลยดีกว่านะครับ CPU ที่ผมจับวันนี้ก็จะเป็น Ryzen 9 12 Core 24 Thread นะครับ บอกเลยว่า CPU Ryzen 9 ตัวนี้แรงๆเลยนะครับ สามารถ render วิดีโอได้ไว ในขณะที่เรา render เนี่ยแล้วก็ยังสามารถเปิดเกม เปิดโปรแกรม Photoshop หรือว่าเปิด Facebook ไปพร้อมๆกันได้อย่างสบายๆเลยนะครับ หรือว่าเราจะเอาไป live stream นะครับ สามารถปรับภาพให้มันดูสวยงามคมชัดมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เรา live stream ความละเอียดสูงเนี่ย CPU ค่อนข้างจะมีส่วนช่วยมากๆเลยผมในการที่ปรับความละเอียดสูงนะครับผมเพราะว่ายิ่งปรับภาพความละเอียดสูงภาพที่สวยภาพชัดๆเนี่ย core และ thread CPU เนี่ยมันจะทำงานหนักมากๆเลยนะผมแต่ถ้า core และ thread CPU น้อยเนี่ยเวลาเราปรับภาพความละเอียดสูงขณะ stream นะครับมันจะ lag มันจะหน่วงแล้วก็คนดูจะดูกระตุกมากๆเลยนะครับต่อมาในส่วนของการเปิดบอทนะครับยิ่ง core และ thread CPU เยอะๆนะครับก็จะช่วยให้การเปิดบอทหลายๆอย่างเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้า CPU core และ thread น้อยเราอาจจะเปิดได้แค่ 5-10 หน้าจอก็กระตุกก็ lag ก็หน่วงแล้วแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็น CPU Ryzen 9 ตัวนี้นะครับก็สามารถเปิดบอทได้ถึง 10 ถึง 20 แท็บได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำงานดูหนังไปขณะที่เราเปิดบอทก็ยังได้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีมากๆเลยนะสำหรับ CPU ที่มี core และ thread สูงๆนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อเรามี CPU ที่ core และ thread สูงๆแล้วใช่ไหมครับสามารถเปิดได้ 10 ถึง 20 หน้าจอ แต่ถ้าแรมคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมันมีแค่8 กิกนะครับมันก็จะไม่ match กับ CPU ที่มี core และ thread เยอะๆนะครับเพราะว่าเมื่อ core และ thread CPU เยอะแล้วแต่ถ้าแรมเรา8กิกเนี่ยบางทีเราเปิดบอทหน้าจอหรือว่าเราทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยถ้าเรามีแรมแค่8กิกนะครับบางทีเนี่ยแรมเราเต็มแล้วเราใช้ประมาณ 7 กว่ากิกรู้สึกว่าเอ้าแรมทำงาน 100%แล้วทีเนี้ยเราจะเปิดหลายๆอย่างใช่ไหมครับมันก็จะมีอาการกระตุกอาการหน่วงในขณะที่ CPU เนี่ยมันทำงานเพียง 20-30% แต่จริงๆแล้วถ้าแรมคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเยอะนะครับ CPU ของเราเนี่ยมันก็จะเปิดบอร์ดได้ถึง 20 หน้าจอ แล้วก็จะทำงานอยู่ที่ประมาณ 80-90%ได้เลยนะผมแต่ด้วยที่ว่าแรมเรา8กิกเนี่ยบางที CPU มันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่าแรมเนี่ยมันเต็มก่อนนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามี CPU Core และ Thread สูงๆแล้วก็ต้องเลือกแรมคอมพิวเตอร์ที่ความจุเหมาะกับ Core และ Thread ด้วยนะครับผมอย่างเครื่องนี้ก็แรมเนี่ยจัดเต็มเลยนะครับผม 64 กิกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิด 20 หน้าจอนะผมแรมแล้วก็ตัว CPU เนี่ยก็จะไปในทิศทางเดียวกันนะผมทำให้เราสามารถทำงานทั้ง CPU แล้วก็แรมเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเอาละครับเมื่อเรารู้แนวทางแล้วใช่ไหมครับว่าเราควรเลือกซื้อ CPU แล้วก็แรมยังไง เราก็จะมาดูในส่วนขององค์ประกอบอื่นกันบ้างนะผมว่ามีอะไรกันบ้างนะโอเคครับในส่วนของเมนบอร์ดเมื่อเราเลือกซื้อ CPU Ryzen 9 นะครับที่กินไฟหนักๆนะครับผมเมนบอร์ดที่ผมแนะนำเลยนะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดตระกูล X ตระกูล B นะผมที่มีภาคจ่ายไฟเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าถ้า CPU มี core และ thread เยอะแล้วก็ความแรงมันเยอะเนี่ยถ้าเราใส่เมนบอร์ดรุ่นเริ่มต้นราคา 1,000 2,000 เนี่ยบางทีภาคจ่ายไฟที่ตัวเมนบอร์ดเนี่ยมันอาจจะจ่ายไฟให้ CPU ไม่ไหวทีนี้พอ CPU มันได้ไฟไม่เต็มที่หรือว่าเมนบอร์ดเนี่ยจ่ายไฟให้ CPU ไม่เสถียรนะครับผมทำให้ความเร็วในการประมวลผลของ CPU เนี่ยมัน drop ลงนะครับทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยมันได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกดูดีๆด้วยผมอย่างตัวนี้เมนบอร์ด ASRock X570M Pro 4 ก็ถือว่ามีภาคจ่ายไฟที่เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้ CPU Ryzen 9 นั่นเองนะครับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากใส่แรมหลายๆแถวก็ต้องดูเมนบอร์ดด้วยนะครับอย่างตัวนี้ก็สามารถใส่แรมได้ 4 แถวนะครับแล้วก็ถ้าเมนบอร์ดรุ่นกลางๆครับผมก็ดูในส่วนของชิปเซ็ต B500 ขึ้นไปผมส่วนใหญ่จะใส่แรมได้ 4 แถวนั่นเองนะครับและถ้าเพื่อนๆต้องการการเปิดโปรแกรมไวการโหลดโปรแกรมไวการอัปเดตโปรแกรมไวต่างๆนะครับผมก็แนะนำให้เลือกใช้เป็น SSD M.2 แบบ NVMe นะครับผมก็จะช่วยให้การอ่านการเขียนการโยนไฟล์ต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเอาละครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการ์ดจอนั่นเองนะผมการ์ดจอที่ผมใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็น RTX 3060 นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ต้องการการเล่นเกมนะครับเน้นเปิดบอร์ดเฉยๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว RTX 3060 ก็ได้นะครับจะไปใช้ตัว 1050 Ti 1650 ก็ได้เช่นกันนะผมแต่เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่าจะเอาไปเล่นเกมแล้วก็ตัดต่อ 3D Render 3D ด้วยก็แนะนำเป็น RTX 3060 เลยนะผมช่วยให้การเล่นเกมลื่นไหลภาพสวยแล้วก็ทำงานพวก 3D ต่างๆ ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวคุ้มมากๆเลยนะครับต่อมาถ้าเราใช้ CPU ที่ความเร็วแรงๆแล้วก็ความละเอียดสูงๆแล้วผม ทีนี้สิ่งที่จะตามมาคือความร้อนนั่นเองนะผมก็แนะนำเลยนะครับถ้ามีงบก็แนะนำเป็นชุดน้ำ3ตอนเลยนะผมอย่างตัวนี้เป็นชุดน้ำ3ตอนของ Silverstone สีขาวนะผมซึ่งเข้าคู่กับเคสคอมพิวเตอร์ตู้ปลามากๆเลยนะครับผมช่วยให้การระบายความร้อน CPU Ryzen 9 รุ่นนี้ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ CPU รุ่นใหม่ๆนะครับผมถ้าชุดระบายความร้อนดี CPU เนี่ยมันก็จะเร่ง clock speed ได้สูงกว่าปกติอีกด้วยนะครับก็แนะนำเลยนะครับผมมันจะทำให้ CPU ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมในส่วนของ power supply นะครับก็แนะนำเป็นสัก 700 วัตต์ขึ้นไปแบบ 80 พัทนั่นเองนะผมเลือกยี่ห้อที่ไว้วางใจได้ผมอย่างนี้ก็จะเป็นของ Gigabyte นะผมคุณภาพก็ไว้วางใจได้อย่างแน่นอนนะผมส่วนนี้ก็จะเป็นเคสตู้ปลานะผมจริงๆแล้วถ้าใครดูอยู่นะครับอยากได้เคสนอกเหนือจากเคสนี้ก็สามารถบอกผมได้เลยผมในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6-7 หมื่นนะครับยังไงก็ถ้าใครอยากได้สเปคแบบนี้ความแรงแบบนี้ก็ทักมาได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะผมส่วนวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ test ให้ดูนะครับโดยที่ว่าเวลาจำกัดนะครับยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากได้สเปคคอมแบบไหนนะครับก็ทักมาได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู งานประกอบของร้าน adpok กันดีกว่าว่าจะสวยงามแค่ไหนผมภายในเคสจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันต่อเลยครับมาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบล็อกน้ำนะครับ ที่ระบายความร้อน CPU นั่นเองนะครับ จะเป็นสีขาวลายเหมือนแบบเป็นเกล็ดหิมะนะครับ สวยงามมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นซิงค์ระบายความร้อนภาคจ่ายไฟนะครับ นี่จะเป็นในส่วนของพัดลมในการดูดความร้อนออกไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น แรมคอมพิวเตอร์นะ4แถว สวยงามมากครับ สีขาว รวมทั้งหมดเป็น 64 กิก ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ์ดจอ นี่ครับ การ์ดจอ RTX 3060 นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ พร้อมการเก็บสายไฟอย่างดีนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นดูดลมร้อนออกไปเช่นกันนะครับ จะสังเกตใกล้ๆเลยพัดลมตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษนะครับ จะเหมือนแบบเป็นเพชรนะครับ เพิ่มความสวยงามหรูหราให้เครื่องคอมพิวเตอร์มากๆเลย มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวเคสกันบ้างนะครับ ด้านหน้าตัวเคสนะครับจะเป็นกระจก พร้อมกับเส้น Ambient Light ตรงนี้สวยงามมากครับ นี่เป็นโลโก้เคสนะครับ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นกระจกอีกหนึ่งทีนะครับ แต่ผมไม่ได้เอามาประกอบไว้ให้ดู ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหม้อน้ำนะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลม3ตัว เห็นครับ สวยงามมากเลย แล้วเคสนี้นะครับยังสามารถปรับโหมดไฟผ่านรีโมทคอนโทรลได้อีกด้วยผมสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ สีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน ได้หมดเลยนะครับ หรือว่าเราจะเปิดปิดไฟก็ได้นะผมแรมก็สามารถปรับผ่านโปรแกรมได้นะครับ ต้องการสีอะไร แล้วก็สามารถกระพริบตามเสียงที่เราพูดได้นะครับ มีให้เราเลือก 3 แบบนะครับ สามารถปรับโหมดไฟแบบเป็นออโต้ได้ก็คือเปลี่ยนสีไฟไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าเราจะลดแสงก็ได้เช่นกันนะครับ เอาแสงสว่างมากสว่างน้อยทำได้หมดเลย ปรับ speed ไฟก็ได้เช่นกันนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบผลงานร้าน adpok ก็ทักมาได้เลยนะครับ สินค้าทุกชิ้นมือหนึ่งประกัน 3 ปี พร้อมประกันเทพนะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน 14 วันผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย ไม่ต้องรอเคลมนะครับ โดยที่มีเงื่อนไขกำหนดนะครับ ก็คือไม่แตกไม่บิ่นไม่หักไม่ไหม้ไม่งอนะครับ ก็คือถ้ามันเสียหายด้วยตัวมันเองอ่ะ โดยที่ลูกค้าไม่ได้แบบไปหยิบจับอะไรให้มันเสียหายครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยภายใน 14 วันนะครับผมซึ่งร้านทั่วไปจะแค่ 7 วันนะครับ แต่ของผมเนี่ยจะเป็น 14 วันไปเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้กันเลย